ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ กับ Chai Channel นะครับ ก็ห่างหายไปหลายมื้อนะครับ เพราะว่าเวียกหลายช่วงนี้ เฮ็ดหยังบ่ทันเลย ว่าสิเฮ็ดคลิปเพาะเมล็ดผักหอมป้อม เอ้ย ผักหอมป้อมนั่นล่ะ ก็ยังบ่ได้เฮ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆ นี้แหละครับ เดี๋ยวเวียกก่อน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมสิมาพามาให้เบิ่งว่า ต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อนที่เสียบฟองน้ำแล้วนะครับ นะครับ เป็นหยังคือต้องเอามาตากแดดนะครับเนาะ ก็บางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะ ก็ผมจะได้เฮ็ดคลิปนี้ให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นหยังคือต้องตากแดดนะครับ ก็ให้เบิ่งอันนี้ก่อนครับ อันนี้ตังโอครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ เห็นบ่ครับ อันนี้คือลืมเอามาตากแดดครับ <laughs> มันก็สิยาวครับผม คือมันยืดหาแสงนะครับเนาะ คือมันออกยอดแล้ว แต่ว่ามันยังบ่เห็นแสงจั่งซี้ มันก็สิยืดเนาะครับเนาะ อันนี้คือให้เบิ่งว่าผลของการที่ลืมนะครับ อันนี้ลืมคืนหนึ่งนะ ลืมเอามา คือมันออกยอดแล้วแหละ แต่ผมลืมเอาออกมาตากแดดไว้ ก็เลยยืดเลยบาดนี้ ยาวเลยครับ นี่ครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ว่าเป็นหยังคือต้องเอาต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อนต้นกล้าของเฮานี่มาตากแดดนะครับ บ่แม่นตากแดดจัดนะครับ ตากแดดธรรมดาทั่วไปนี่ครับ นี่ครับ ไอ้ซุมที่ตากแดดให้เบิ่งครับ เห็นบ่ มันก็สิบ่ยืดนะ ก็สิปกติครับ เนี่ย แต่ไอ้ซุมยาวๆ นี่มันบ่ได้ยืดเด้ มันเป็นไอ้พันธุ์ของมันครับ เป็นไอ้หยังวะ ผักชี ผักชีหยังนะ ผักชีลาวครับ แต่ว่าเป็นของฝรั่งครับ มันน่าจะกอใหญ่กว่ากันเนาะ นี่ครับ ให้เบิ่งตัวอย่างนะครับ ว่าที่เอาต้นอ่อนมาตากแดดไว้นะครับนะ มันก็สิบ่สูงครับ มันก็สิเตี้ยๆ นะเนี่ย แต่ว่าใบมันสิใหญ่นะครับ นี่ อันนี้เป็นไอ้หยังวะ กวางตุ้งฮ่องเต้ก้านเขียวนะครับ คือว่าแบบผลตอบรับดีมากเลยครับ ไอ้ตัวนี้ฮะ กวางตุ้งฮ่องเต้ก้านเขียวนี่ แบบแป๊บเดียวเบิดเลย ขายเบิดแป๊บเดียว อันนี้ก็สิโละเบิดแล้วครับ อันนี้ซุมนี่คือ มันยังขายบ่ได้ครับ มันยังบ่ใหญ่เนาะ เห็นบ่ มันยังบ่เป็นพุ่มเลยนี่ อันนี้ขายบ่ได้เนาะ ก็เลยไว้นี่ก่อนนะครับ ซุมที่ขายได้ก็เหลือนิดเดียวครับ เหลือมุมผุ่นนิดเดียวก็จะเบิดแล้ว เหลือประมาณโล 2 โลก็เบิดแล้ว นี่ครับ ก็คือสิมีแค่นี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็เฮ็ด ก็อธิบายให้ฟังว่าต้นอ่อนนะครับ เป็นหยังคือต้องเอามาตากแดดนะครับ คันบ่เอามาตากแดด หรือว่าเอามาตากแดดช้าเนี่ยมันสิเป็นจั่งใดนะครับ มันก็สิยืดสิยาวนะครับ ยืดหาแสง อันนี้คือ อันนี้เสียบฟองน้ำเมื่อคืนครับ ยังบ่เคยถืกแดด ยังเหลืองๆ ใบยังเหลืองๆ อยู่เนาะ ก็สิมียืดมีหยังนิดนึงครับผม ยืดบางต้นเนาะ ก็ บ่เป็นหยังครับ มันก็สิหยุดแค่นั้นแหละ พอถืกแดดมันก็สิเซานะครับ ก็นี่ครับ อันนี้คือผลของการลืมเนาะ ลืมเอามาตากแดดก็ยืดยาวเลยครับ อันนี้ตั้งโอครับ บ่เป็นหยัง ยืดบ่เป็นหยังเนาะ เพราะใบมันยาวอยู่แล้ว อันนี้ก้านยาวอยู่แล้วครับ ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมสิเฮ็ดคลิปหยังก็กด คันอยากฮู้ก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตาม Chai Channel นะครับ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ